สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับ มาสด้า ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ และ ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่ มาสด้า ประเทศไทยเปิด สอง รุ่นเลยนะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่มีการปรับรุ่นนะครับ จาก หก เหลือ สี่ รุ่น ราคานะครับจากล้านสี่กว่าเริ่มต้นเหลือหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเท่านั้น สอง รุ่น สาม รุ่น สี่ รุ่นต่างกันยังไง วันนี้เราจะได้ดูกันนะครับ ส่วน ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่นะครับ เปิดรุ่นกลางพิเศษ สองจุดห้า Exclusive เป็นครั้งแรกครับที่เครื่องยนต์เบนซินจะมีที่นั่งแบบ หก ที่นั่ง Captain Seat ทุกรุ่นทุกคันเป็นไฟเลี้ยวตามพวงมาลัยได้หมด เบาะภายในนะครับเป็นสีแดง Nappa แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศ สาม โซนแยกอิสระรายละเอียดเยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กัน พร้อมแล้วไปติดตามรายละเอียดของ Mazda ทั้ง ซี เอ็กซ์ ห้า และ ซี เอ็กซ์ แปด กันเลยครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
ความพิเศษของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่น สองจุดศูนย์ เอส ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนั้นก็คือ แต่เดิมครับรุ่นนี้คือรุ่น เอ็กซ์ พี แล้วมีการปรับลดราคาลงมานะครับ แต่ว่าปรับเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาทนะครับ ระบบช่วงล่างของรถคันนี้เป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนทางด้านหลังนั้นก็เป็นแบบอิสระ Multi-Link สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับ กับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ก็คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยครับ ถ้าเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ เอส หรือ สองจุดสอง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั้นจะเป็นลำโพง หก ตำแหน่งนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Skyactiv G สองจุดห้า Turbo นะครับ จะเป็นชุดเครื่องเสียงจาก Bose พร้อมลำโพงถึง สิบ ตำแหน่งทีเดียวนะครับ ข้อแตกต่างก็คงจะเป็นเรื่องของระบบกล้องมองหลังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ที่แสดงวิวในเฉพาะรุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี จนกระทั่งถึงรุ่นท็อปเท่านั้นครับ ราคาจำหน่ายของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่นะครับ เริ่มต้นที่รุ่น สองจุดศูนย์ เอส อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาทนะครับ ส่วนรุ่นถัดมาเป็นรุ่นที่สองครับ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาทครับ รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท แล้วก็รุ่นท็อปครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า เทอร์โบ นะครับ รุ่นนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่น บาท ทำไมรุ่นนี้ราคาถึงโดดไปไกล เพราะนอกเหนือจากคุณภาพของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งเป็นเบนซินให้พลังถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรแล้วนะครับ รถรุ่นนี้ยังรวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ใน Mazda ทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสุขสบาย เอาไว้ใน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า สองจุดห้า เทอร์โบคันนี้ด้วยครับ มาสด้า ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่ครับ มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของราคาลงมานะครับ รุ่นเริ่มต้นนั้นอยู่ที่เครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นรุ่น สองจุดห้า เอส พี ครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นเบนซิน สองจุดห้า เอส พี Exclusive ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเป็นเบาะที่นั่งแบบ Captain Seat นะครับ หรือเป็นที่นั่งแถวที่สองแบบสองที่นั่ง และแถวที่สามอีกสองที่นั่ง ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นเริ่มต้นทั่วๆไปครับ นอกจากนั้นก็จะมีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง รุ่น Exclusive ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ราคาอยู่ที่ สองล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ทุกรุ่นนะครับ จะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้ว เบาะภายในหนังแท้เป็นสีแดงเดฟรีดเป็นเบาะ Nappa นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยระบบไฟของรถคันนี้ครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี รอบคัน ไฟหน้าจะสามารถเลี้ยวได้เป็นทิศทางเดียวกับรัศมีของพวงมาลัยครับ เครื่องยนต์เบนซินในรุ่น สองจุดห้า นะครับ จะให้พลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบสี่ นิวตันเมตร ในขณะที่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนั้น จะให้พลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนอัตราความสิ้นเปลืองนั้น เครื่องยนต์เบนซินอยู่ที่ สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรครับ เครื่องยนต์ดีเซลของ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นั้นไม่ธรรมดาเลยครับ อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ และ ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่ที่เรานำมาให้ดูกันในวันนี้ ทั้งหมดนะครับรวมกันเนี่ยสองรุ่นเนี่ยเกือบ สิบ คันด้วยกัน เพราะฉะนั้นรายละเอียดเรื่องของราคาและเทคนิคต่างๆเนี่ยผมจะขึ้นเป็นชาร์ตไว้ให้ชมเพื่อความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากนิดเดียวชอบตรงไหนนะครับ อยากให้เราเพิ่มเนื้อหาส่วนไหน ขอความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เราจะได้ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเพื่อคุณผู้ชมของเรานะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.